เขาโดนอะไรบ้างคะเขาได้เล่าให้ฟังไหมคะ
โดนต่อยค่ะ
ต่อยตรงไหนยังไงเขาบอกไหมพี่
ต่อยที่ท้องค่ะ
คนที่ต่อยเป็นใครอะคะ ผู้คุมเป็นผู้
ผู้คุมค่ะ
ตามชื่อที่เราแจ้งเลย
คุมคนเดียวเลย
คนเดียวค่ะ แล้วก็ทราบมาว่ามีผู้คุมท่านนี้ทำแบบนี้กับนักโทษหลายคน ก็คือใครที่ไปมีปัญหากับ นักโทษของเขาที่เหมือนจุดเริ่มต้นที่ถูกแกล้งเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องอะไรค่ะ พี่โจ้ อยู่ในแดน สักพักหนึ่งข้างห้องเนี่ยเขาสูบยาเส้น พี่โจ้เขาก็เลยไปขอร้องดีๆ โดยที่มีผู้คุมที่ดูแลตอนนั้นน่ะเป็นพยานอยู่ด้วยว่ารบกวนไปสูบบุหรี่ที่อื่นได้ไหมเพราะว่ามันเหม็นเข้ามาในห้องเขามีควัน หลังจากนั้นเขาก็ถูกนักโทษกลุ่มนี้แล้วก็ผู้คุมท่านนี้รังแกมาตลอดค่ะ
ในช่วงประมาณสักกี่เดือนได้ครับที่โดนมา
ปลาย เริ่มรังแกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ
เขาเริ่มรังแกยังไงบ้างคะการใช้คำพูดหรือทำร้ายเลยหรือยังไง
มีการเรียกเข้าไปว่ากล่าวพูดจารุนแรงดูถูกเหยียดหยาม
หรือของ
ขู่ทำร้ายร่างกาย แล้วก็ ร้องเรียนเข้าไปตั้งแต่ผู้บัญชาการท่านเดิม เอกสารส่งไป4 ครั้ง ผู้บัญชาการท่านเดิม2 ครั้ง ไปตามเอกสารที่ห้องธุรการ มีการลงรับแต่เอกสารหาย ก็ส่งไปใหม่ ผู้บัญชาการท่านใหม่ ก็ส่งไปอีกค่ะ
หมายถึงเรามองว่ามัน
พอมาโดนแกล้งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะคะอย่าว่าแต่ตัวเขาเลยครอบครัวก็รู้สึก เพราะว่าเราพยายามทำอะไรเราก็ทำไม่ได้ พยายามขอความช่วยเหลือทั้งทางผู้บัญชาการเอง แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยนะคะได้ทีก่อนออกมาเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะสู้ให้ไปคุยกับตำรวจด้วยว่าเขาจะแจ้งความถ้าเกิดไม่อนุญาตให้ตำรวจเข้าไปเนี่ยเขาจะทำยังไงได้บ้างให้แบบเรื่องมันดำเนินการต่อไปได้อะไรเงี้ยเพื่อเป็นเหมือนยืนยันว่ามันถูกรังแกอะค่ะอะไรเงี้ยหนูว่าติดใจตรงที่หนูยื่นหนังสือ ไปทางเรือนจำ แล้วตอนที่หนูอยู่ในนั้นเนี่ยก็มีนักโทษที่เขาโดนแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เสียชีวิตแบบนี้คือฆ่าตัวตายเหมือนฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกรังแกถูกตบถูกตีถูก กดดันอะไรต่างๆ คือโดนรังแกด้วยผู้คุมคนนี้คนเดียวเนี่ยเยอะมากเท่าที่ทราบเลยค่ะแค่เฉพาะที่รู้เนี่ยก็5 คนแล้วอะไรเงี้ย
ก็ หนูก็ติดใจแล้วหนูก็อยากได้ความจริงว่ามันเกิดจากอะไรการเสียชีวิตของเขา มันมาถึงจุดนี้แล้วเนาะพี่ หนู กับน้องก็พยายามทำที่สุด ยื่น ร้องขอตามที่ต่างๆเราทำทุกอย่างที่เราทำได้ก่อนหน้านี้มีเขาอยากให้พวกเราออกสื่อแต่หนูอะ เป็นห่วงเขาเรื่องความปลอดภัย เพราะผู้ใหญ่หลายๆท่านก็บอกว่าข้างในเนี่ยเหมือนเป็นโลกอีกใบนะจูน ทำอะไรต้องคิดหนูก็คิดด้วยความที่หนูรักหนูเป็นห่วงเขาหนูไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนี้ขึ้นหนูก็เลยเลือกที่จะไม่ออกสื่อ แต่วันนี้ เป็นวันที่หนูได้พูดแต่เขาไม่อยู่แล้ว